สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เอ่อมาเฮ็ดวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งเนาะหลังจากที่ข่อยนินทาแม่ย่าไปแล้วเดี๋ยวคนคนอื่นที่เข้ามาฟังที่เขาบ่ฮู้จักข่อยเขาสิบ่มักแม่ย่าข่อยน่ะนะ <laughs> เขาก็เลยสิมาอันอันมาเว้าให้ฟังเนาะว่าแม่ย่าเราเป็นแบบจั่งใดนะพี่น้องเนาะแม่ย่าเราแม่ย่าข่อยดีมากๆเลยเด้พี่น้องในที่นี้หมายถึงว่า เลาช่วยเหลือทุกอย่างพี่น้องทุกอย่างตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเนาะอันดับแรกก็คือให้มาอยู่นำเลาหั่นล่ะพี่น้องให้มาอยู่นำเลาอ่าเรื่องอันอันไปหาหมอฟันไอ้ไอ้นัดหมอฟันอิหยังต่างๆหมายถึงว่าคันเรามาอยู่นี่แล้วเราต้องอ่าเอกสารของเราเกี่ยวกับตัวเราจั่งซี้นะหมายถึงว่าคือคือข้อยผู้หญิงไทยคือข้อยคือลูกข้อยสองคนอิหยังจั่งซี้ไอ้เลาเป็นคนจัดการเองเบิดเลยเดะพี่น้อง ไอ้ทั้งไปอั่นเขียนเขียนชื่อแล้วก็ไปอั่นติดต่อคลินิกว่าข้อยชื่อจั่งซี้จั่งซี้เด้ออิหยังจั่งซี้นะให้มาอยู่นี่บ้านเลขที่จั่งซี้จั่งซี้บัดนี้อันอันนี้อีกอย่างหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ก็บัดนี้ก็ไปหาหมอที่คลินิกมันจะมีทั้งหมอฟันทั้งหมอคลินิกไอ้หมอฟันนี่เขาเอิ้น dentist เนาะคลินิกก็ก็คลินิกเนาะอยู่ซิกแซกโซบีกับพวกไปตรวจร่างกายคือหมอประจำตัวล่ะพี่น้องคันเว้าง่ายๆก็คือหมอประจำตัวของของของเรานั่นน่ะของแต่ละคนนั่นน่ะเขาก็ก็สิไปเขียนรายละเอียดเขียนเอกสารต่างๆแล้วก็ไปยื่นอิหยังจั่งซี้นะแล้วก็อิหยังอีกอ่าหลายๆอย่างเวลาข้อยบ่สบายเลาก็เป็นคนพาข้อยไปพี่น้องเลาดีแรงอะนะแม่ย่าข้อยนั้นเลาดีแรงเพียงแต่ว่าไอ้บางอย่างมันก็ต้องปรับตัวเข้าหากันแต่ว่าเรื่องดีนั้นเลาดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดะพี่น้องดีร้อยเปอร์เซ็นต์คันเราเจ็บนิดๆหน่อยๆนี่เลาสิโอ๊ยแบบว่าเป็นเดือดเป็นร้อนแรงแทนเลยนะพี่น้องเนาะแล้วก็ <coughs> แล้วก็คันเลามีหยังจั่งซี้เลาก็สิเอามาให้เบิดเลยจั่งซี้นะไอ้แรกแรกเลยเลาก็สิมีพวกพวกแหวนที่อิหยังที่พ่อไอ้ไอ้เป็นแหวนแต่งงานนั่นนะพี่น้องที่พ่อไอ้พ่ออีหลีของอั่นแฟนข้อยนี่ได้มาแล้วเลาก็ให้แม่ย่าเลาก็เอามายกให้ข้อยเนาะแล้วก็เป็นจี้สร้อยจี้หยังที่แบบว่าที่ที่แม่เลาให้หรือว่าอิหยังเลาก็เอามาให้ข้อยจั่งซี้นะพี่น้องหมายถึงว่าของที่สำคัญสำคัญเลาก็สิอ่าเอามาเอามายกให้ข้อยจั่งซี้เนาะอั่นตอนที่เลาไปเยี่ยมไอ้พร้อมหลานเลาก็เอาแหวนแหวนเพชรกับไอ้แหวนเพชรกับไอ้แหวนไอ้หัวสีน้ำเงินนั่นนะพี่น้องก็ไปให้ข้อยข้อยก็ใส่จนว่าหมุนอุ้ยปุย <laughs> ข้อยเอาไปใส่อยู่บ้านนั่นนะพี่น้องเอาไปใส่อยู่บ้านไปหาขุดกบขุดเขียดมันก็โอ๊ยอั่นแปนตะเล็ดตะแตเบิดพี่น้อง <coughs> แล้วก็แหวนเพชรเลาก็เอาแหวนเพชรไปให้ข้อยเนาะเป็นแหวนเพชรไอ้ อ่าจักกะรัตปุ่นนี่ ก็บ่ใหญ่แฮงดอกพี่น้องแล้วก็บ่ได้น้อยแฮงเนาะเป็นเป็นไอ้เพชรเม็ดน้อยๆสามเม็ดเรียงกันอยู่นะพี่น้องข้อยก็ใส่ประจำแต่กี้ข้อยใส่ข้อยใส่ประจำเดี๋ยวนี้ข้อยใส่บ่ได้เพราะว่ามือข้อยมันอ้วนขึ้นมันใหญ่นะแต่กี้ข้อยผู้น้อยๆหนึ่งเด้พี่น้อง น้ำหนักข้อยสี่สิบห้าหนึ่งนะตอนนี้ห้าสิบกว่าห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบหกแล้วมันแบบว่าหลังจากมีลูกแล้วมันก็อ้วนขึ้นเนาะข้อยแต่กี้ข้อยเป็นคนผู้น้อยๆเด้พี่น้องผู้ผู้น้อยๆนมใหญ่ๆ <laughs> เพื่ออันนั้นสร้างว่ามาตอนนั้นบัดนี้อัน บัดนี้เราก็ดีนะพี่น้องเราดีซุสิ่งซุอย่างเลยเวลาตอนที่ข้อยอยู่อันเมืองไทยเนาะอันช่วงที่ข้อยลำบากหมายถึงว่าคือแฟนข้อยเลาเลาก็บ่สำบายนะแต่กี้เลาไปสอนภาษาอังกฤษอยู่เมืองไทยนะ อ่าที่เราอยากไปใช้ชีวิตกับไอ้แฟนคนเก่าเรานะแล้วก็ไปไอ้ ไอ้สอนหนังสือเขาก็เราก็เกิดบ่สำบายเงินที่เราขายบ้านมามันก็เริ่มเบิดเริ่มร่อยหรอเนาะก่อนสิมาก่อนสิมาอยู่นำเขา ก่อนเราสิมาอยู่นำข้อยก่อนโอ้ก่อนข้อยสิมาอยู่นำเลาเงินเราก็เบิดไปเบิดหลายแล้วนะพี่น้องมันก็เหลือบ่จักพันปอนด์เองอะนะ <coughs> มันเหลือบ่จักพันที่ข้อยมาอยู่นำเลาก็ทั้งค่าเช่าห้องทั้งค่ากินทั้งค่าอยู่จั่งซี้นะ ก็อัน เงินเงินก็เบิดบัดนี้ข้อยก็เลยได้ไปขายของไอ้ดูแลสามีอะนะบัดเทื่อนี้ไอ้ช่วงใดเราก็ต้องไปเฮ็ดวีซาทุกเดือนทุกเดือนเนาะคนฝรั่งที่ไปอยู่เมืองไทยต้องไปเฮ็ดวีซาแม่นบ่บัดเทื่อนี้อั่น <coughs> เราก็ บ่มีเงินเราก็โทรมาให้บอกแม่เราให้ส่งไปให้เราก็ส่งไปให้หลายเทื่ออยู่เดะพี่น้องแม่ย่าเราก็ถือว่าดีมากๆเลยแหละพี่น้องแล้วก็ อ่าแล้วก็มาอยู่นี่เราก็ช่วยเหลือทุกอย่างพี่น้องบ่ว่าเรื่องเงิน <coughs> เรื่องเอกสารเรื่องดูแลดูลูกอิหยังจั่งซี้เลาก็ดูแลให้เพียงแต่ว่า ไอ้เสาร์อาทิตย์นี่มันเป็นอิหยังที่สำคัญสำหรับคนประเทศอังกฤษพี่น้องข้อยก็งึดงึด <laughs> ข้อยงึดในที่นี้หมายถึงว่าเสาร์อาทิตย์นี่ ไอ้เขาอยากไปไอ้ดื่มกาแฟอยากไปหั้นอยากไปนี่นะบ่อยากอยู่บ้าน อ่าแม่ย่าเลาเป็นคนมักเลาะนะพี่น้องเลาบ่อยากอยู่บ้านนะเสาร์อาทิตย์ก็คือวันอ่า weekend นี่เลามักสิออกไปข้างนอกนะ อันนี้ล่ะที่ที่ข้อยต้องหอบลูกไปเอ่อซื้อของนำหั้นนะ <coughs> เลาช่วยเบิดซุอย่างพี่น้องเรื่อง tax เรื่อง ซื้อของเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเลาช่วยเบิดซุอย่างมีหยังเลาก็มาหอบให้แต่ลูกสะใภ้เบิดพี่น้อง หอบมาเบิดปลอกหมอนปลอกแหมนเอ่อสารพัดกระปอกกระเป๋าถ้วยชามนำเมื่อก่อนเลาขนมาให้เบิดพี่น้อง เรื่องดีนี่เลาดีสุดยอดพี่น้องเพียงแต่ว่าอั่นมาใหม่ใหม่มันเข้ากันบ่ได้ซื่อๆพี่น้อง มันเข้ากันบ่ได้หมายถึงว่าอั่นเรายังบ่รู้จิตรู้ใจกันอีหลีอีเหลือยังบ่อั่น อันนั้นน่ะเลาแม่ย่าข้อยนี่แบบว่าเลาดีแรงนะมื้อนี้เลาก็ <laughs> มื้อนี้เลาก็มารับหลานพี่น้องมื้อนี้เลาก็มารับหลานมาส่งหลาน ไอ้พาเจสสิก้าไปหาหมอเมื่อวานนี้ยามมื้อแลงพาน้องเจสสิก้าไปไอ้เขาไปหาหมอฟันนั่นน่ะไป อ่า fill อ่าไปอุดฟันคล้ายๆว่าอุดฟันนั่นน่ะพี่น้องไปอุดฟันใน มันมี gap น้อยๆหนึ่งก็มัน dentist น่ะเขาบ่อยากให้มันมี gap มันสิ อ่าเชื้อโรคสิเข้าไปอยู่ทางในแล้วก็สิเฮ็ดให้ฟันเราผุน่ะเขาก็เลยไปอัดไอ้ไปอุดฟันนั่นน่ะไปอุดฟันแม่ย่าก็พาไป <coughs> แม่ย่าก็พาไปอัน อิหยังล่ะ อ่า มื้อไปอั่นโรงเรียนน่ะแม่ย่าก็พาไปพี่น้องแบบว่าเลาเลานี่สิบริการลูกเลาดีแรงอะนะลูกลูกเทิงลูกเทิงเทิงลูกลูกก็มีลูกผู้เดียวเนาะลูกผู้เดียวก็คืออั่นแฟนข้อยนี่ล่ะพ่อใหญ่แอนดี้นี่ล่ะ แล้วก็มีหลานแค่สองคนพี่น้อง หลานก็มีน้องเจสสิก้ากับน้องแมทธิวนี่ล่ะแค่นั้นแค่นั้นเองเลาก็เลยแบบว่า ฮักลูกฮักหลานแรงอะนะอั่น มันก็เลยข้อยก็เลยได้อานิสงส์เลยอั่นไปนำกันน่ะนะเลาก็ฮักข้อยนำอะนะฮัก ฮักน่ะนะพี่น้องฮักเทิงไอ้พ่อปู่คนใหม่ก็ฮัก ฮักข้อยฮักลูกฮักหลานน่ะนะเวลาอั่น ซัมเมอร์จั่งซี้เนาะเลาก็ เพราะว่าตอนนี้แต่กี้ตอนข้อยมาใหม่ใหม่มันยังเด็กน้อยอยู่นะพี่น้องมันงานมันก็หลายเลาก็เฒ่าแล้วนะเลาก็บ่อยากเบิ่งแต่ว่าคันใหญ่มาแล้วนี่เลาอั่นพออั่น ปิดเทอมหน้าร้อนนี่เลาจะขนไป Isle of Man เพราะว่าพ่อปู่เลามีอยู่บ้านอยู่ Isle of Man นำอะนะพี่น้องเลามีบ้านอยู่ Isle of Man เลาก็ หอบหลานไปอยู่ Isle of Man เป็นเดือนน่ะนะพี่น้องเป็นเดือนแล้วหรือว่า อ่าไอ้ช่วงปิดเทอมหน้าสั้นๆจั่งซี้นะสมมุติว่าปิดเทอมสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเลาก็จะหอบหลานไปเที่ยวภาคเหนือหอบหลานไปเที่ยวภาคใต้ใกล้ลอนดอนใกล้อิหยังอ่านอร์วิกนอร์เฟกอิหยังทั้งเดอรงดารัมพู้นไป อั่นอ่าแบล็กพงแบล็กพูลไปทั่วทีปทั่วแดนแม่ย่าเลามีคาราวานน่ะนะพี่น้องคาราวานไอ้รถคาราวานคันที่แบบว่า นอนในรถได้นะแล้วก็จะมีรถลากลากไปนะพี่น้อง เลาก็สิไปนั่นล่ะออลอดแอดแลดไปนำกันไปฮอดไอ้ลิส ไปไสล่ะไปหลายหม้องแรงเดะเจเจสสิก้ากับน้องแมทธิวนี่ไปแบบว่า ไปเที่ยวกับพ่อปู่กับแม่ย่านั่นนะพี่น้องแต่แต่น้อยน้อยเลยล่ะเริ่มตั้งแต่รู้จักกันกับพ่อปู่ก็ ก็ ปีไอ้นั่นล่ะพี่น้องตั้งแต่เริ่มเลยนั่นล่ะตั้งแต่ ข้อยมาอยู่แรกๆพู้นล่ะพี่น้องเอ่อเพราะเพราะว่าข้อยมาอยู่ห้า หกเดือนนี่ล่ะประมาณ ห้าหกห้าหกเดือนนี่ล่ะข้อยมันก็โดนแล้วข้อยก็จำบ่ได้ประมาณนี้เลาก็รู้จักกันบัดนี้พ่อปู่เลาก็มีคาราวานก็พากันไปเลาะแล้วบัดนี้ ไปเลาะเอาหลานไปนำก็ม่วนติล่ะผู้เฒ่าสองคนกับหลานน้อยสองคนก็พากันไปเลาะพี่น้องข้อยกับพ่อน้องเจสสิก้าก็มีเวลาเนาะพี่น้องมีเวลาสามารถไปซื้อของแล้วก็ขายของแต่กี้ขายเกือบซุมื้อเลยเดะพี่น้องแต่กี้ขายของไอ้ไอ้ car boot sale นี่เกือบซุมื้อเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กับ เจ็ดมื้อนี่อั่นช่วงคันช่วงไอ้ซัมเมอร์นี่มันจะแบบว่า อ่ามันจะ มีขายน่ะนะพี่น้องมีมีขายทุกเกือบทุกมื้อนะแต่ว่าคนละเมืองจั่งซี้เนาะ คือจั่งวันจันทร์ก็แต่กี้ก็ไปอ่าสโปดิงเนาะวันอังคารก็ไปอั่น คีสโตปอยู่สเกกเน็ตเนาะวันพุธก็ เลาก็ไปขายอยู่อ่าโดนคาสเตอร์ข้อยก็ไปนำเลาคันเด็กน้อยบ่อยู่โดนคาสเตอร์วันพฤหัสก็ไปนอตติงแฮมวันศุกร์ก็ไปอ่าสโปดิงอีกแต่กี้บ่ทันได้ขายอยู่เรดฟอร์ดเนาะบัดเทื่อนี้ <coughs> เสาร์อาทิตย์วันเสาร์ก็ไปสติ๊กนี กลับกลับมาทอกซี่เด้พี่น้องบัดนี้วันอาทิตย์ก็ วันอาทิตย์ข้อยไปอั่นโอนโคดแล้วก็ไปคีโมดแล้วก็ไปเฮมเวลแล้วก็ไปแมสซิงแฮมไปอยู่สี่ตลาดพี่น้องวันวันอาทิตย์น่ะ ไปสี่ตลาดก็ตลาดแรกบ่ได้ขายตลาดสองบ่ได้ขายตลาดสามบ่ได้ขายไปขายอยู่ตลาดที่สี่ช่วงบ่ายสอง ไปฮอดบ่ายโมงตั้งแล้วไอ้เขาก็เปิดเกือบบ่ายสองอะนะพี่น้องแม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน เออไปไปเที่ยงพี่น้องไปเที่ยง ไปเที่ยงเขาเปิดบ่ายโมงน่ะเขาเปิดบ่ายโมงเนาะ เออประมาณบ่ายโมงล่ะตอนนี้เขาเปิดบ่ายโมง ไอ้ไปอยู่สี่สี่โมงจะขึ้นเบิ่งว่าข่อยเฮ็ดงานหนักส่ำใดพี่น้อง อ่าไปตั้งแต่ตีสี่เนาะคลิปอ่าโอนโคดตีสี่ก็คลิปโหมดก็แปดโมงไปอันตีสี่ก็แล้วออกจากบ้านตีสี่ ก็ออกจากคีไอ้ไอ้โอนโคดไอ้แปดโมงก็ไปคลิปโหมด ออกจากคลิปโหมดประมาณ เที่ยงไอ้สิบโมงเออออก ออกจากคลิปโหมดประมาณสิบโมงมาฮอดอันมาฮอดแฮมเบลนี่ก็สิบเอ็ดโมงสินะ อ่าสิบเอ็ดโมงแล้วก็เลิกจากไอ้แฮมเบลประมาณเที่ยงก็ไปไอ้ อ่าเมสซิงแฮมเมสซิงแฮมเป็นตลาดน้อยๆหนึงแหละพี่น้องแต่ว่าคนมาขายน่ะสิเป็นแบบ private นะ private ก็คือคนคนแบบว่าคนมีของเอามาขายนะบ่มีแบบว่าคน คนขายเป็นอาชีพประจำบ่หลายเนาะมื้อนี้ล่ะแค่นี้ล่ะพี่น้องก็ก็มาสรุปเนาะว่าแม่ย่าน่ะเลาเป็นคนแบบคนดีนะ คนดีคนน่ารักดูแลลูก ดูแลข้อยแบบดีเลยเนาะก็สิอ่ามาแก้ตัวให้เลาแหน่อ่าคลิปที่แล้วข้อยเว้าพื้นเลาไปเนาะพี่น้องเนาะอันอันนั้นเว้าแต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็สิมาเว้าอีกส่วนหนึ่งเนาะว่าแม่ย่านี่ข้อยนี่เป็นคนที่แบบดีสุดยอดเลยหาไสบ่ได้อีกแล้วล่ะพี่น้องแม่ย่าแบบนี้เนาะ ไอ้เจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ